ก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับฟุตบอล ลีกครับหรือคาราบาวครับ รอบที่สอง นะครับรอบที่สองนะรอบที่สองเองนะ <laughs> Manchester United ครับ บุกไปพ่ายกิมบี้ ทีมจากอันดับ ลีกทู ลีกทูนะ ลีกทูก็ ดิวิชั่นสี่ของอังกฤษนะ นะอังกฤษมีพรีเมียร์ลีกมีเดอะแชมเปี้ยนชิพลีกวันแล้วก็ลีกทู แล้วก็มีลีกลอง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 ลงไปอีก ลีกทูเนี่ย คือลีกดิวิชั่นสี่ของอังกฤษ ล่าสุด เพิ่งจบไป หมาดๆเลย เพิ่งจบไปแบบ หมาดๆแล้วก็ ไม่รู้จะ ใช้คำไหนมาอธิบายดี นะ เล่นไป ครึ่งชั่วโมง โดนทีมเยือน นำไป สองศูนย์ แล้วมา ไล่ตีเสมอในช่วงครึ่งหลัง สองสอง แล้วก็ดวลจุดโทษ แพ้ไป สิบสองต่อสิบเอ็ด นะอ่ะ ก่อนที่เราจะไปพูดตรงนั้น ไปดูรายชื่อก่อนนะครับ กิมบี้เนี่ยอาจจะไม่ได้ ไม่ได้เอ่ยชื่อสักเท่าไหร่นะเพราะว่าจำไม่ได้หรอก นะจำไม่ได้แล้วก็ไม่ค่อยนักเตะเนี่ยโอ้โหชื่อชั้นไม่ต้องพูดถึงครับ ห่างชั้นก็เหลือเกิน ไปดูแมนยูดีกว่านะครับ เกมนัดนี้ต้องยอมรับว่าอามูริมเนี่ยอาจจะจัดตัวแบบกล้ากล้ากลัวกลัวไม่รู้กลัวอะไร นะจะใส่สิบเอ็ดผู้เล่นตัวจริง มาเลยเพื่อ หาชัยชนะนัดแรกของฤดูกาล ให้ได้เพื่อที่จะเปลี่ยนโมเมนตัมของเกมของตัวเองแล้วก็ของทีมเนี่ย เปลี่ยน แต่อโมริมกลับไม่ทำนะอโมริมจัด สิบเอ็ด ผู้เล่น ลงมาเนี่ยก็ต้องยอมรับว่า เป็นชุดผสม นะครับเป็นชุดผสมผู้รักษาประตูเนี่ยใช้อังเดโอนาน่า สามเซนเตอร์แบ็กนะครับใช้เฮเว่นแม็กไกวแล้วก็ แพทริสันนะครับ วิงแบ็กใช้ดาโลนะครับนี่ลูกรักของพี่ริมเขานะครับ ขวาเนี่ยใช้ดาโลซ้ายใช้ดอกูนะก็คือนี่คือตัวจริงนะ มิดฟิลด์ตัวกลางใช้อูกาเต้กับเมนู ส่วน double ten ครับใช้คุนย่ากับเดียโลหน้าเป้าเป็นเชสโก้ นี่ก็ ถือว่าเป็นชุดที่ ชุดที่ อาจจะเป็นตัวสำรองหรือตัวที่สลับกันเล่นแต่ก็ยังเหนือกว่าเจ้าบ้านแบบ บานตะเกียงนะบานตะเกียง นะครับก็ต้องยอมรับเลยว่า นะโอกาสเนี่ยมีเยอะจริง นะเยอะจริง เสียประตูใน ในลูกแรกเนี่ยเสีย นาทีที่ยี่สิบสองแล้ว โดนยิงเสาแรกเบียดเสาแรกเข้าไป ถ้าถามว่าเป็นความผิดพลาดของโอนาน่าไหมโอเคมันอาจจะไม่ได้เป็นความผิดพลาดของโอนาน่าหรอกแต่ว่ามัน มันยืนตำแหน่งไม่ดีอ่ะผู้รักษาประตูนะครับก็คือยืนตำแหน่งไม่ดี ส่วนลูกที่สองเนี่ยอันนี้รับไปเต็มๆเลยครับสำหรับอังเดโอนาน่า นะอังเดโอนาน่านี่รับเต็มๆเลย นะ ลูกคอสลูกตั้งเตะเนี่ยคอสเข้ามาเนี่ย อังเดโอนาน่าจะขึ้นไปชกแล้วไม่ถึงบอลฮะ ไปคว้าหัวไอ้ผู้เล่นของกิมบี้เข้าไปซะ นะแล้วบอลตกไปใส่ไอ้ไทเลวอลเลนนะ นะตกไปไปใส่ตกไปใส่ตีนเลยเอาง่ายๆ นะก็แปรเข้าไป นะครับให้เจ้าบ้านเนี่ยออกนำ สองศูนย์ เลยนะ เรียกได้ว่า สี่สิบห้า นาทีแรกเนี่ยโอ้โหหายนะเลยสำหรับ Manchester United โดนนำ สองศูนย์ นะโดนนำ สองศูนย์ อโมริมก็อยู่ไม่ได้สิครับโดนนำ สองศูนย์ ก็ต้องเปลี่ยนตัว นะ เปลี่ยนตัวเนี่ยต้องยอมรับเลยว่าอืมสำหรับอาโมริม มันเป็นการเปลี่ยนตัวที่ จะบอกว่า ผิดถูกเนี่ยว่ากันไปนะผิดถูกเนี่ยว่ากันไปนะขึ้นอยู่กับผลการแข่งขัน นะ ถอด อูกาเต้ออกใส่เดลิกลงมานะครับ ถอดบูโน่ นะครับไม่ถอดบูโน่ส่งบูโน่ลงมาแล้วก็ถอดไทเลอร์แพตติสัน นะครับเข้ามานะครับ เอาบูโน่เนี่ยมาเล่นเป็นเบอร์หกเลยหมายเลขหกเลยมายืนแทนตำแหน่งของอูกาเต้เลย อ่าอีกคนหนึ่งก็ใส่เอมบูโมลงมานะครับแล้วก็ถอดดอกู ก็คือโยก ลูกรัก ไอ ไอ ไปเล่นด้านซ้าย นะครับแล้วก็ถอยอามัด ลงมาเล่นเป็นวิงแบ็กด้านขวา นะ ไอ้ดาโลนะ จำชื่อไม่ค่อยจะได้อะไรลูกรักอมริมเขา นะ ถอย ขยับเอาดาโลเนี่ยไปเล่นเป็นวิงแบ็กวิงแบ็กด้านซ้ายแล้วก็ถอยเอาอามัดเนี่ย ลงมาเล่นเป็นวิงแบ็กด้านขวาแล้วก็เติมเอมโมขึ้นไปเล่นเป็น อ่า หมายเลขสิบตัวบน นะครับ แต่เกมแมนยูเนี่ยมันก็ดีขึ้นแหละนะดีขึ้นเปลี่ยนตัวนาทีที่สี่สิบหก หลังจากนั้นเนี่ยก็ถอด ไม่ใช่ถอดสิเอาเมสันเมาส์เนี่ยลงมา ใส่แทนเฮเว่น นะครับ ก็ ถ้าดูจากตรงนั้นแล้วคือเอาเมสันเมาส์เนี่ย ไปเล่นเป็นวิงแบ็กนะครับ แล้วก็ถอยดาโลเนี่ยมาเล่นเป็นเซนเตอร์แบ็กฝั่งซ้ายแล้วก็ให้เมสันเมาส์เนี่ย เล่นเป็นวิงแบ็กด้านซ้ายนะ เออลูกรักอย่างดาโลเนี่ยไม่โดนถอดออกนะครับ เราจะเห็นว่า นักเตะเนี่ยมันไม่ได้มี อะไรมากมายนะแต่ว่ามันเล่นได้หลายตำแหน่งเนี่ย นะเล่นได้หลายตำแหน่ง นะหลังจากนั้นก็ มาได้ประตูตีไข่แตกจากเอมโบโมนะครับก็ถือว่าเป็นการเปลี่ยนตัวที่มี พอสมควรนะเอมโบโมยิงลงมาเนี่ย ยิงให้แมนยูตีไข่แตกนาทีที่เจ็ดสิบห้า นะนาทีที่เจ็ดสิบห้าหลังจากนั้นก็ บุก ได้เยอะขึ้นนะบุกได้เยอะขึ้นนะ ก่อนที่จะ ดึงเอาเซ็กเซ่ใส่เข้ามาเอาอามัดออก นะครับ แล้วก็แมนยูก็มาตีเสมอในนาทีที่ แปดสิบเก้า นะ แปดสิบเก้า เป็น สองสอง นะครับ ตอนนั้นก็ต้องยอมรับว่าเออโมเมนตัมเนี่ยมันต่อเวลาไปอีก ห้าหก นาทีอ่ะ ก็นึกว่าจะมีประตูชัยแต่ไม่มีฮะ ไม่มีจบจบเกมเนี่ยก็มายิงจุดโทษ นะครับ กิมบี้ก็แม่นโทษกว่านะครับ นะ คนสุดท้ายที่ยิงก็คือเอมโบโมครับ ยิงจุดโทษไม่เข้าไปชนคาน กิมบี้ก็ชนะไป สิบสองต่อสิบเอ็ด นะครับ ผ่านเข้าสู่รอบสาม นะฮะส่วนแมนยู ก็ตกรอบสองชนิดที่ ตกใจกันทั้งโลกนะครับ เพราะว่า ปกติเนี่ย ทีมใหญ่ๆเนี่ย นะทีมใหญ่ๆเนี่ยจะเล่นรอบสาม ทีมในพรีเมียร์ลีกนะจะเล่นรอบสามไม่ใช่ว่าทีมในพรีเมียร์ลีกจะเล่นรอบสามทีมใหญ่ที่ไปเตะบอลยุโรปเนี่ยเขาจะอนุโลมให้ก็คือไปเล่นที่รอบสาม นะเพราะว่า จะต้องเตรียมทีมไปเตะบอลยุโรปแต่ต้องยอมรับนะว่าแมนยูในฤดูกาลนี้ไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปพอไม่ได้ไปเล่นบอลยุโรปก็ต้องมาเล่น คาราบาวครับในรอบสอง แล้วก็ชิงตกรอบไปก่อน อย่างน่าเจ็บปวด <laughs>